Ladies and gentlemen, welcome on board flight K M U T T sixty-seven to Thai Wisdom. This flight time will take approximately twelve minutes. We hope you enjoy the flight. Thank you. สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารทุกท่าน ในนามของสายการบิน อี ที อี Airways ยินดีต้อนรับท่านผู้โดยสารสู่เที่ยวบิน เค เอ็ม ยู ที ที หกสิบเจ็ด ซึ่งจะเดินทางสู่ภูมิปัญญาไทย โดยเที่ยวบินนี้จะใช้เวลาประมาณ สิบสอง นาที และทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะสนุกและเพลิดเพลินไปกับเที่ยวบินนี้ ขอบคุณค่ะ
ข้าเจ้า เจ้าสัว สีคราม และทะเล เป็นกลุ่มเฟรชชี่ปีหนึ่ง ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้า
พี่พี่โคตรสวยอ่ะ
ใช่
ธนบุรี และแต่ละคนก็คือกำลัง
พี่
พี่สวัสดี
ใจ
พี่สวัสดี
ครับสวัสดี
สำคัญ
ครับ
ครั
ทั้งสีฟ้าและสีครามในรั้วสีแสดเหลือง
บ
อ่ะน้องนั่งลงก่อนนะครับ
ที่มีความแตกต่างกันจนเกิดความสนุกสนาน
นั่ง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 
อ่าอ่าสวัสดีน้องใหม่ อี ที ทุกคนนะครับ พี่ขอต้อนรับน้องๆเข้าสู่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีของเรานะ วันนี้พี่ขอขอขอบคุณน้องๆทุกคนมากที่เข้าร่วมกิจกรรมรับน้องใหม่ในวันนี้ หวังว่าในอนาคตในการใช้ชีวิตของน้องในรั้วมหาลัยของเราจะมีความสุข แบบนี้ไปตลอดนะครับ น้องๆอยากกลับบ้านกันหรือยังครับ
ยา
อ่ากิจกรรมวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับงั้นก็กลับบ้านได้ครับ
เย้
เดียวดีครับ
ครับสวัสดีครั บ
กลับบ้านเหรอ
โอเคเจอกันด้วยเจอกันเจอกัน
เจอกันเจอกัน ยังไงวะ
เฮ้ยเมื่อยอีหลีว่ะ
เหนื่อยมาก จนอยากกลับไปกินข้าวซอยที่บ้านเลยอ่ะ
โอ้ก็ตรงลานปูนไงเห็นมีขายอยู่ข้าวซอยอ่ะไปซื้อดิ
กินที่ไหนก็ไม่เหมือนกินที่บ้านหรอก
เฮ้ยเพื่อนเราอยากลองกินน้ำพริกหนุ่มว่ะเห็นเขาบอกเป็นของดีภาคเหนือ
เรารู้หรือเปล่าภาคเหนือไม่ได้มีดีแค่ข้าวซอยกับน้ำพริกหนุ่มนะ
คอยหู้คอยหู้ก็ไม่ดีที่ภูเขาไง
ภาคเหนือมีดีกว่านั้นเยอะ มาฟังคนสวยฉันพูดนี่มา
ยังไงวะ
ยังไงวะ
ก็นอกจากอาหารที่โคตรจะล้ำแต้ลำว่าแล้ว ก็ยังมีเรื่องห่มจองที่โคตรจะงาม เครื่องเงินก็เด่นมากเลยนะ เวลาว่างๆเนี่ยสาวๆเขาก็จะพากันมาทอผ้าไหม ผ้าไหมชื่อผ้าไหมยกดอก ผ้าไหมยกมุกลับแล ประเพณีก็มีนะ ชื่อประเพณียี่เป็ง เป็นประเพณีเก่าแก่ของชาวล้านนา ทุกวันนี้ก็ยังทำกันอยู่เลยนะ
ตั๋วตั๋ววันนี้อากาศดีเนาะพอท้องฟ้ากะปอตัวมากเลย
มากับสาวดีกว่า แฟนตั๋วเป็นอย่างมาน่ารักแท้
ธรรมดา สาวเพศสาวเพศ
อุ๊ย
อุ้ยสาวกรุงเทพ
สาวกรุงเท พ
ไปลอยโคมกันดีกว่าวันนี้เป็นไงวันเนี้ยปะ
ปะปะปะ
ปะปะปะ ตั๋วอธิษฐานอะไรอย่างอ่ะ
ถ้าเราบอกเธอ คำอธิษฐานก็ไม่เป็นจริงน่ะสิ
ปาปาวิ่งบ้านกันดีกว่า
แล้วตั๋วไปปะกันที่ไหนมา
ป้าในงานเขาเดินมาคนเดียวน่ารักมาก
ก็ยี่กะ
ปาปาวิ่งบ้านกันดีกว่า
ปะปะปะ
ปากันปากัน
ป้ากันไหมป้ากันไหม เป็นไงเป็นไงอยากลองไปเที่ยวภาคเหนือเลยไหมล่ะ
อยากไปอยากไป
เป็นไก่เก้าบ่เจ้าคือหูหลายขนาดนี้
ก็ต้องรู้อยู่แล้วแม้ภาคตัวเองนี่นา
เฮ้ยเราได้ข่าวมาว่าสาวภาคเหนือมีแต่คนน่ารักน่ารักอ่ะถ้าจะจีบต้องพูดว่าไงวะ
สักกำบอก
ใช่อ่ะ
มันมันมันใช่คำชมเหรอ
ตั๋วก็ร้องออกไปอู้กับแม่ยิงพอกา
แม่นหยังมันคือแปลกๆวะแปลกอีหลี
ใช่แปลก
แล้วภาคตั๋วกะมีอะหยังเหมาะหมอลำกะ
ห่วยคือว่าจังสี่อีสานบ่ได้มีดีแค่หมอลำเด้อสาวคันเสียบอกว่าภาคเหนือมีผ้าไหมขึ้นชื่อมีสาวๆสวยๆเฮ็ดเองภาคอีสานก็มีผ้าไหมมัดหมี่ผ้าโฮงหมอนขวางผ้าขิดที่เป็นภูมิปัญญาของภาคอีสาน แล้วประเพณีบ้านเฮาเนี่ยที่เด่นๆมีประเพณีบุญบั้งไฟ ประเพณีผีตาโขน ซึ่งเป็นงานบุญหลวงที่จัดขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่หมู่บ้าน แถมยังมีความเชื่อว่าผู้ใดที่ใส่หน้ากากผีตาโขนเนี่ยจะหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยสร้างความสนุกสนานเด้อ อ้าวซุมเจ้าอยากเห็นผีตาโขนกันบ่
อยาก
กันไปเบิ่งนำกันโลด
ไหนอ่ะไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
ที่ไหนอ่ะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเด้อผีตา
โอ้ หลายตัวเลย
อ้าวมาม่วนนำกันแล้ว เอ้ย เอ้ย
กลับกลับกลับ
เอาไปได้แล้วไปได้แล้ว
ไปไปไปแล้ว
คันสิให้เว้าเรื่องผู้สาวเนี่ยภาคข่อยก็บ่แพ้ผู้ใดเด้ออาย
เพื่อนแต่จีบสาวอีสานพูดว่าไงวะ
อีหล่าก็เป็นตาฮักแท้เนาะ
อ่า
โอ้
ไลน์นะเราไลน์นะ
เวอร์มากแล้วผ้าแกล่ะมีอะไรดีเดินไปเดินมาก็มีแต่ตึกเนี่ย
โอ้ยพูดงี้ไม่เคยไปไหนนอกจากหน้ามอถูกปะถูกปะ
มอเพิ่งเปิดครับจะรีบไปไหนไกล
อ๋อ
แมนแมนครับ
อ๋อโทษครับโทษครับโทษครับมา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 ทุกคนมาฟังมาฟังมาฟัง ทุกคนรู้กันไหมครับว่า ภาคกลางเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยภาคกลางเป็นภาคที่มีการทำนามาตั้งแต่ช้านานแล้วแต่ว่าด้วยที่ยุคสมัยเปลี่ยนไปมีอาคารบ้านเรือนหรือตึกสูงที่มากขึ้น แต่ในบางพื้นที่เนี่ยก็ยังมีการทำนาอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีประเพณีที่เกี่ยวกับการทำนาเช่นประเพณีบายศรีสู่ขวัญประเพณีวิ่งควาย ซึ่งทั้งสองประเพณีเนี่ยก็ทำเพื่อทำขวัญแล้วก็ทำการขอบคุณควายที่ช่วยชาวนาทำงานอย่างหนักมาได้ด้วยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอะ
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรเสียงเฮ้ยเสียงเฮ้ยเสียงเสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปซะแล้วเออ อ๋อใช่พูดถึงเรื่องลายผ้าเนี่ยก็ยังมีลายผ้ายกยกมุกไทยยนอีกด้วยนะครับภาคกลาง อ๋อเกือบลืมภาคกลางเนี่ยมีการเล่นด้วยนะเดี๋ยวมีข้าวสารเคยเล่นไหมเคยเล่นปะ
ไม่เคยเล่นอ่ะ
ลิลลี่ข้าวสารเล่นยังไงอ่ะ
เอาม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 า
โอเคไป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 
มาลุกเลยทุกคนเลยทุกคนเลยโอเค
มามามา
เรามีกันอยู่สี่คนเดี๋ยวสี่คำกับทะเลจะจับมือกัน จับมือไม่ใช่ เอาสองมือข้างบนเออ ถูก แล้วเราสองคนเฮ้ย ใครเนี่ย อ๋อ งั้นแต่ไหลเลยทุกคนแต่ไหลทุกคนแต่ไหลโอเคเดี๋ยวเราจะเดินเป็นวงกลมแล้วก็มีรายการร้องเพลงด้วยระหว่างร้องเพลงเนี่ยถ้าเพลงจบสีข้ามกับทะเลเอามือลงเหมือนขังไว้โอเคพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
อ้าวคนเล่นพร้อมแล้วแล้วทุกคนล่ะคะพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วสามสี่ลีลีข้าวสารสองกันมาข้าวเปลือกลูกน้อยตาเหลือกเก็บเบี้ยใต้ถุนบ้านระวังตัวไว้ให้ดี
โอ้ย โตจะมาเรียกดาบมาถึงแล้วที่เล่นกันเป็นเด็กหน่อยไปได้อยู่เด้อ
ทำมาเป็นผู้ตัวเองก็เล่นด้วยกันหยกๆเนี่ย
เออทำมาเล่นเล่นอยู่ในเดียวนี้
ก็เข้ามาหาได้แล้วเนาะสร้างมันเถอะแต่ว่าภาคใต้เล่ามีการละเล่นแบบนี้บ่
การโค้งบานช่างก็มีที่เรียกว่าชับโค้งว่ารู้จักไหม
ครับภู แล้วภาคแกมีอะไรอีกไหมอ่ะ
ก็มีสาวใต้หน้าคมผมยาวไง
โมเศร้าผาดนะ นอกจากซ่าสวยแล้วยังมีอะไรกาซ่าเลยฝั่งไม้แต่ว่า
ตัวว่าอย่าง
แต่แต่ว่าอะไรอ่ะ
แต่ว่ามันคือคำซอย
อ๋อ คำซอย
มามาจะหลายฟังมามามา อันจะเล่นเต้นถึงปานพุ่มนะครับผาใต้ขึ้นชื่อเหลืองในช่วยนำไส้เดี๋ยวถ้าเล่นถึงเหลืองผ้าต้องผ้าบาติกหรือผ้าจวนตานี่ที่ขึ้นชื่อ เดี๋ยวถ้าเล่นถึงเหลืองของกินเหลือชาติอร่อยนี่น้ำบูดูต้องลองเลยครับ เราถ้าเล่นถึงเหลืองประเพณีก็มีประเพณีบุญซาเดือนสิบหรือประเพณีจิงเปรตที่เราต้องแย่งกับดินส้นของมันเหลือไปแย่งของกินแย่งเงินกับชาวบ้านเดี๋ยวชาติมีเหลืองทุกปีไปนี้ แหล่ไม้ครับจิงเปรตแหล่ไม้ทุกคนแหล่ไม้ครับทุกคนแหล่ไม้
ยางผมยาว
ได้นะครับโอเคครับจิงเปรตครับจิงเปรตจิงเปรต
อุ้ย
เออนี่ครับ
ตัวนี้อ่ะ
นี่จิงเปรตนะครับ
เป็ดเป็ดตัวสูงตัวสูงสูงมากสูงมาก
โอ้ โหชุ่มนักเลยครับหวาน
ตัวไหลมาครับเลยตัวไหลมาครับเลย
มาแล้ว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 
เอาครับทุกคนจองนะครับใครเอาได้จองไว้จองไว้
อุ้ย
นี่นี่
จองไว้ครับใครเอาไม่ไว้
ตัวไหลมาครับเลย
วิ่งแล้วเปี้ยงแล้ววิ่งเลยนะ
จองไว้นะครับจองไว้จองไว้ เอาแย่ครับแย่เอาของเอาของแย่ครับแย่เอาของเอาแย่ครับแย่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาของเออเออโอเคได้ได้ไปเลยไปเลยไปเลย เอาพี่อยากก้อนแบบมือเรานี่เอาเอาเอา ป่าไปลบกันครับป่าไปลบกัน มันคือมั้งกับป่าตายมันคือมั้ง
อุ้ยคือ
มาก
อุ้ยนี่เด้มีของมีข้าวเหนียวน้ำกินน้ำมัน เอ้าเปิดไปว่ามากก็ครบทุกภาคเฉยเลยเนาะ
สรุปทุกคนเคยเป็นไกด์
แต่ประเทศไทยเนี่ยสุดยอดมากๆเลยนะมีภูมิปัญญาและก็ประเพณีที่ทั้งสวยงามแล้วก็หลากหลายมากๆเลย
แต่ข่อยกลัวว่าภูมิปัญญาภูมิปัญญาไทยตรงนี้เสียหายไปเนี่ยสิ
เพื่อนมันไม่หายไปหรอกมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างตามกาลเวลาเฮ้ยหายไปหรอก
จริงๆ ยุคสมัยเนี้ยพัฒนากันไปเร็วมาก ถ้าอยากรักษาภูมิปัญญาไทยเนี่ย เราก็ต้องช่วยกันดูแลแล้วก็เผยแพร่ด้วยนะ
ใช่ใช่
เว้าแล้วก็ฮึกเหิมเลยว่ะนิ้วข่อยเนี่ยจะไปสร้างเว็บไซต์เผยแพร่วัฒนธรรมประเพณีของแต่ละภาคเพื่อให้คนไทยและชาวต่างชาติรู้ไปเลยว่าเมืองไทยเฮาเนี่ยมีดีหม่องใด อ้าวลุย
ลุย
ลุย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 ไปไหนอ่ะ
ลุยไปไหน
ลุยไปเฮ็ดตัว
โอ้ยไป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 
Ladies and gentlemen, now the journey is over. May everyone be safe on future route. Thank you for joining this journey with us. Good luck. ท่านสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษ การเดินทางได้สิ้นสุดลงแล้ว ขอให้ทุกคนปลอดภัยในเส้นทางข้างหน้า ขอขอบคุณที่เข้าร่วมการเดินทางครั้งนี้กับเรา ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ